สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาไปรู้จักกับตัวละครเอกของ Garten of banban สี่ นะครับ ไม่ใช่ใครที่ไหนล่ะครับ
Work here.
นายอำเภอโทสเตอร์นั่นเอง
What on earth are you doing this deep down anyway?
ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันเลย ครับ
You know what? Follow me.
ต้นกำเนิดของนายอำเภอของเราเนี่ย เกิดจากการที่นำคางคกรวมกับจีโนมของมนุษย์ แล้วก็จีวาเนียมนะครับ ก็จะเกิดเป็นนายอำเภอโทสเตอร์ ในช่วงแรกของการทดลองนะครับ นักทดลองได้ฉีดจีวาเนียมสูตรใหม่ ให้กับนายอำเภอ เพื่อป้องกันพฤติกรรมก้าวร้าว เหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นกับซิงเกิลฟินแล้วก็เจ้า banban นะครับ ผลที่ได้รับจากการฉีดจีวาเนียมสูตรใหม่ก็คือ เจ้านายอำเภอโทสเตอร์เนี่ยเลิกนอนตอนกลางคืนครับ อย่างที่สอง คือนายอำเภอเริ่มเรียนรู้การเดินแบบมนุษย์
Careful here. It's not very sturdy.
และเลิกการกระโดดตามสัญชาตญาณเดิม สรุปง่ายๆ คือ ถึงแม้เขาจะมี ดี เอ็น เอ ของคางคก แต่เขาก็จะเลิกกระโดดครับ เพราะเขาอยากเดิน เมื่อนักทดลองเห็นถึงศักยภาพของนายอำเภอโทส
I get your confusion.
เตอร์
I really do.
จึงออกแบบการทดลองใหม่สองอย่าง
That bipedal toad with a hat protecting a giant purple kangaroo queen for?
คือ หนึ่ง เริ่มสอนภาษา อังกฤษให้กับเจ้าโทสเตอร์นะครับ ผลก็คือเ
After I was thrown down here by Yorkon like I was trash,
จ้าโทสเตอร์เรียนรู้ภาษา อังกฤษได้อย่างรวดเร็วมาก
I was hopeless,
สอง นักทดลองได้ออกแบบการทดลองเพื่อป้องกันพฤติกรรมของเจ้าโทสเตอร์ไม่ให้มีความก้าวร้าวเหมือนกับ
aimless.
banban แล้วก็สติงเกอร์ฟิน นั่นก็คือการปรับเปลี่ยนกิจวัตรประจำวันของเจ้าโทสเตอร์ ให้ใช้เวลาส่วนใหญ่ในการดูหนังแนวคาวบอยตะวันตกการ์ตูน หรือสื่ออื่นๆที่เน้นเรื่องการจัดการกับผู้กระทำความผิด เพื่อปกป้องคนที่อ่อนแอกว่า ในขณะเดียวกัน ร่างกายของเจ้าโทสเตอร์ก็เริ่มขยายใหญ่ขึ้น ในกรณีนี้นักทดลองมองว่าเป็นข้อดี เพราะเด็กๆต้องการผู้ปกป้องที่แข็งแกร่ง จึงเป็นภาพลักษณ์ที่ดีต่อโรงเรียน แต่นานวันไปผลลัพธ์ก็ยิ่งแย่ลง นักทดลองโทษว่าการให้โทสเตอร์ดูหนังหรือสื่อคาวบอยตะวันตกมากเกินไป ทำให้โทสเตอร์เกิดพฤติกรรมที่แปลกๆ เช่น มีการทดลองหนึ่งที่นักทดลองให้โทสเตอร์จับคนร้ายที่มีขนาดเท่ากับเขาหรือใหญ่กว่า ปรากฏว่าวิธีที่เขาใช้มีความรุนแรง เกินกว่าที่จะมีใครรอดชีวิตมาได้ อีกทั้งเจ้าโทสเตอร์มีแนวคิดว่าคนที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่ม banban หรือพวกกลุ่มมอนสเตอร์ เป็นผู้มีความผิด รวมไปถึงวัตถุที่มีความคล้ายคลึงมนุษย์ ซึ่งก็น่าจะรวมถึงเด็กๆด้วย มีอยู่ครั้งหนึ่งที่นักทดลองนำ banban และโทสเตอร์มาเจอกัน นักทดลองพบว่าพฤติกรรมของเจ้าโทสเตอร์เริ่มเชื่อฟังคำสั่งของ banban มากขึ้น จนนักทดลองต้องหยุดการทดลองและแยก banban กับโทสเตอร์ออกจากกัน พฤติกรรมของเจ้าโทสเตอร์ล่าสุด เขาสามารถแยกแยะอาชญากรรมเล็กๆน้อยๆได้แล้ว นั่นทำให้เขาสามารถยับยั้งตัวเองจากการใช้ความรุนแรงในการจับกลุ่มได้ นายอำเภอโทสเตอร์เชื่อฟังกลุ่มพลเมือง ซึ่งกลุ่มพลเมืองที่ว่านี้อาจหมายถึงกลุ่ม banban หรือกลุ่มมอนสเตอร์ด้วยกันเท่านั้น ท้ายที่สุดเรายังไม่รู้ว่าด้วยเหตุอะไรนายอำเภอโทสเตอร์ถึงถูกทิ้งลงมาที่ชั้นสี่ ทำให้ตัวนายอำเภอรู้สึกด้อยค่าและตกต่ำมาก จนกระทั่งมาพบกับควีนบาซิเลีย
See ya.
ทำให้นายอำเภอมีเป้า หมายขึ้นมา
I don't talk much.
ซึ่งเป้าหมายนั้นก็ คือการปกป้องอาณาจักร
Think I came from the surface.
แล้วก็ควีนของเขา ในความคิดเห็นของผมนะครับ รู้สึกว่าในช่วงแรกที่นายอำเภอโทสเตอร์มีการใช้ความรุนแรง จนกระทั่งถึงชีวิตในการจับกลุ่มเนี่ย เกิดจากการที่เขาดูหนังคาวบอยตะวันตกมากเกินไป ซึ่งการที่เขาดูหนังแนวคาวบอยตะวันตกเนี่ย ก็เป็นทั้งผลดีและผลเสีย ผลดีก็คือหนังหรือสื่อในยุคนั้น เน้นเรื่องการผดุงความยุติธรรม
These toastars never disappoint, partner.
ช่วยเหลือผู้อ่อนแอกว่า ผลเสียคือ หนังคาวบอยส่วนใหญ่มักจะจบลงด้วยการดวล ปืน
You think he recognized you?
และหลังจากการ ดวลปืน ผู้ร้ายมักจะตายและนายอำเภอจะชนะ นั่นก็สื่อถึงการใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหา เอาจริงๆนะ ผมไม่เคยเห็นหนังคาวบอยเรื่องไหนจบลงด้วยการนายอำเภอจับคนร้ายเข้าคุก เพื่อรอขึ้นศาลตัดสินคดีเลย ดังนั้นทั้งหมดนี้สามารถอธิบายตัวตนของนายอำเภอโทสเตอร์ได้เป็นอย่างดี และก่อนจากกันไป ผมขอแถมให้อีกข้อละกัน การที่นายอำเภอเชื่อฟังเฉพาะคนในกลุ่ม banban และมองคนนอกกลุ่มเป็นอาชญากรนั้น ก็มาจากการเรียนรู้หนังคาวบอยตะวันตกนั่นแหละครับ เพราะในสมัยก่อน นายอำเภอก็ต้องปกป้องคนในหมู่บ้านก่อนเสมอ ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปตัวเต็มของ Garten of banban สี่ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ตอนท้ายของคลิปนี้นะครับ
Where have you been? I've been waiting for a while.
คลิปวัน นี้เป็นยังไงบ้างครับ
The next piece that we need should be at the second station,
ถ้าอยากให้ทำ ประวัติตัวละครไหนก็คอมเมนต์บอกมา ได้นะ
the feeding section.
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากเราก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา วันนี้ขอบคุณมากนะ ครับ
I feel now is a good time to introduce ourselves, which we haven't done up to this point, if you can believe it.
สวัสดี ครับ
I'm Uthman. I worked here before everything came crashing down, literally and figuratively.